ถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งจงมั่นใจว่ามันจะสำเร็จอย่าไปสนคำพูดคำดูถูกของคนที่ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นช่างกำลังซ่อมคอมพิวเตอร์ให้กับนางเอกของเราซึ่งคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้มีปัญหามากทางช่างก็เลยสอนวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นให้กับนางเอกของเรานี่ครับเพราะว่าวันนี้เธอไม่ได้ทำงานเลยนี่ครับมัวแต่รอช่างมาซ่อมให้หลังจากอธิบายเสร็จสรรพเรียบร้อยทางคุณช่างก็เลยจะขอตัวกลับบ้านนางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณนะครับพอคุณช่างเดินออกไปนางเอกของเราก็ได้ยินเสียงหัวหน้าโวยวายเลยนี่ครับนั่นเลยครับทางหัวหน้ากำลังด่าพนักงานอีกคนนึงเพราะว่ามันทำงานไม่เสร็จนั่นเองหลังจากด่าเสร็จทางหัวหน้าก็เลยจะเดินออกไปนะครับแต่ว่าก็มาอยู่ตรงนางเอกของเรานะครับจากนั้นก็เลยจะถามว่างานเธอเป็นยังไงบ้างทางด้านนางเอกของเราก็เลยรีบขอโทษเลยนะครับแล้วก็ได้บอกว่าวันนี้คอมหนูมันเสียค่ะหนูก็เลยทำไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะรีบทำให้นะทางด้านหัวหน้าก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็เลยได้บอกไปว่าพรุ่งนี้ไม่เสร็จเจอดีแน่หลังจากพูดเสร็จทางหัวหน้าก็เลยรีบเดินออกไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นนางเอกของเราก็เปลี่ยนชุดเตรียมตัวจะกลับบ้านแต่ว่าหัวหน้าก็ได้เดินเข้ามาจ้าเอนางเอกของเราก็ตกใจเลยนะครับแต่ว่าทางหัวหน้าก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับมีหนำซ้ำยังบอกกับนางเอกของเราว่าเธอเอางานกลับไปทำที่บ้านนะเพราะว่างานตัวนี้เป็นงานด่วนหลังจากพูดเสร็จทางหัวหน้าก็เลยรีบเดินออกไปนะครับวันต่อมานางเอกของเราก็มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยนะครับเธอเองก็รีบเอางานมาส่งทางหัวหน้าจากนั้นเธอเองก็เลยขอตัวไปทำงานต่อแล้วพอนางเอกของเราทำงานได้สักพักหนึ่งทางหัวหน้าก็ได้เดินเข้ามาหานางเอกแล้วก็ได้บอกว่าวันนี้ทำโอทีด้วยนะทางด้านนางเอกของเราก็เอออแบบไม่เต็มใจนะครับทางหัวหน้าก็เลยออกอาการอยู่นิดนึงถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นนางเอกกับเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงก็ทำงานไม่เสร็จนะครับทางด้านหัวหน้าก็เลยได้บอกนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปหาอะไรมาดื่มดีกว่าจากนั้นก็เลยได้บอกให้เพื่อนร่วมงานนางเอกของเราออกไปซื้อเครื่องดื่มนะครับซึ่งทางเพื่อนร่วมงานนางเอกของเราก็ไม่อยากจะไปนะครับเพราะว่ามันเองจะรีบกลับบ้านแต่ว่าทางหัวหน้าก็ได้บอกนะครับว่าวันนี้ฉันใจดีแล้วนะหรือว่าอยากจะทำงานจนเช้าพอได้ยินแบบนั้นมันเองก็เลยไม่กล้าปฏิเสธรีบลุกเดินออกไปซื้อของเลยนะครับแล้วสักพักหนึ่งทางด้านเพื่อนนางเอกของเราก็กลับมาถึงเรียบร้อยนะครับทั้ง3คนก็มานั่งดื่มด้วยกันระหว่างนั้นทางหัวหน้าก็ได้ถามเพื่อนนางเอกของเรานะครับว่ามันเองเนี่ยจะรีบกลับบ้านไปทำไมทางด้านเพื่อนนางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าผมมีภรรยาแล้วก็ลูกรออยู่ที่บ้านนะครับพอหัวหน้าได้ยินแบบนั้นก็เลยได้พูดขึ้นนะครับว่างั้นเราก็รีบดื่มแล้วก็รีบกลับบ้านกันดีกว่าหลังจากดื่มได้สักพักหนึ่งนะครับนางเอกของเราก็เหมือนจะไม่ไหวทางเพื่อนร่วมงานนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าหัวหน้ามันดึกมากแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะทางด้านหัวหน้าก็เลยไล่เพื่อนนางเอกของเรากลับนะครับแต่ว่ามันเองก็ได้ถามว่าใครจะไปส่งนางเอกเพราะว่าเธอน่าจะไม่ไหวแล้วทางด้านหัวหน้าก็ได้บอกนะครับว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวฉันไปส่งเองจากนั้นก็เลยไล่เพื่อนนางเอกของเรากลับบ้านนะครับพอเห็นเพื่อนร่วมงานนางเอกของเราเดินออกไปนี่ครับไอหัวหน้านี่ก็ได้เปิดอันตี้นานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครั บตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นวันใหม่นะครับนางเอกของเราก็นั่งทำงานอยู่แต่ว่าเธอเองก็ไม่ค่อยจะมีสมาธิเพราะว่าเมื่อคืนเธอเองแอบรู้สึกดีกับหัวหน้านั่นเองพอตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นนางเอกของเราก็ทำโอทีอยู่นะครับทางด้านหัวหน้าก็เลยถามนางเอกของเรานะครับว่าทำไมยังไม่กลับอีกนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าฉันยังทำงานไม่เสร็จค่ะทางด้านหัวหน้าก็แอบสงสัยอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้มันเองไม่ได้สั่งงานนางเอกของเราจากนั้นก็เลยเดินตรงเข้ามาหาและก็ได้บอกหรือว่าเธอรอฉันหรือเปล่านางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหนึ่งสัปดาห์ต่อมานะครับทางด้านหัวหน้าเนี่ยก็เลิกตรงเวลาตลอดเลยนะครับจนนางเอกของเราไม่ได้เจอนะครับวันนี้เธอเองก็เลยมารออยู่ที่หน้าบ้านแล้วพอรอได้สักพักหนึ่งทางหัวหน้าก็ได้ขึ้นลิฟต์มาจ้าเอ๋นางเอกของเรานะครับมันเองก็แอบตกใจอยู่นิดหนึ่งนะครับก็เลยได้ถามว่ามาที่นี่ได้ยังไงนางเอกของเราก็เลยได้บอกไปว่าฉันมาหาคุณยังไงล่ะคะนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ